ฉันก็จะรักเพียงเธอยืนยันคำเดิมจะไม่มีใครมาแทนเลยแค่เธอคนเดียวก็เกินพอฉันคนนี้ยังซื่อตรงและมันคงคำสัญญาขอให้ฉันได้ดูแล
ก็เจ้าบอกบ่ฟังละไผอยากสิเว้านำเฮ็ดโตปานเด็กน้อยบอกปานใดก็บ่ฟัง สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ถามผู้ใดจักคำอ้ายคิดยากแท้เดก็ญ้อนว่าเจ้าล่ะนะ
ถ้าชอบใครก็ลองถามเลขบัญชีแล้วก็โอนตังค์ไปให้เขาดู ถ้าเขาถามว่าค่าอะไรอ่ะก็ตอบไปเลย ค่ารักเอง
ไอ้ตัว ตัวตั้งใจฟังนะ ฟังเขานะ ถ้าตัวหวั่นไหวกับคนอื่นอ่ะ มึงโดนส้นตีนกูแน่ รักนะ
ฟังเด้อ คนหลายใจเด้อ อายบ่แม่นเขาหักแม้ตายก็ได้ซ้ำนี้ เป็นพี่ชายที่คอยหวังดี แต่บ่มีสิทธิ์ได้เป็น แฟน